ขอบคุณครับ นี่คือความภาคภูมิใจที่หลวงพ่อได้ เห็นได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยความตั้งใจทุกๆวินาทีหลวงพ่อมอง ดูนะแล้วก็ดูจริงๆ บางส่วนก็อยากจะเพิ่มเติมนะแต่ว่าเอาไว้โอกาสต่อๆไป นะภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแรกและไม่ใช่เรื่องสุดท้ายแน่นอนนะหนังพลังบุญของเราก็จะ สร้างหนังคุณภาพออกมา ให้พวกเราได้ ร่วมกัน มานั่งชมอย่างนี้ก็เป็นบรรยากาศพิเศษนะเป็นรอบพิเศษ แต่หนังอย่างนี้ควรค่าแก่ ลูกหลานของเรา ถ้าเด็กทุกโรงเรียน ได้เรียนรู้ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเขาจะ มีความรักเกิดขึ้นในหัวใจอย่างแน่นอนความรักของเพื่อนที่มีต่อเพื่อน ความรักของ น้องมะปรางที่มีต่อ พี่เต้ยเนี่ย ความรักของครูปอความรักของพี่สมพร ความหรือว่าความรักของ ลุงเจ๋งนะไม่ใช่ลุงเจ๋งลุงเจ๋งนะ ลุงเจ๋งเราจะเห็นเออ หนังเรื่องนี้ได้รสชาติมากเลยนะ ดังนั้นก็ ขอ ขอบใจทุกๆคนนะ แล้วก็ อยากจะให้ภาพยนตร์ เรื่องต่อๆไป ของโครงการหนังพลังบุญเอาเรื่องราวของผู้ป่วย ที่วัดวัดน้ำพุนะ ที่ทั้งยังมีชีวิตอยู่และจากไปมาทำเป็นภาพยนตร์อีกนะพวกเราได้ดูได้ชมอีก ท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขออนุโมทนานะที่ พวกเราทุกคนได้ช่วยกันสร้างสิ่งดีๆขึ้นมาในโลกมนุษย์ใบนี้นะ วงอีกา พวกเราก็พอจะเข้าใจแล้วทำไมหลวงพ่อตั้งชื่อว่าอีกาเนี่ย ตอนแรกเขาชื่อวง เอช ไอ วี Band พอรุ่นพ่อตายลูกก็ มาสร้างวง เอช ไอ วี Band Junior ต่อมาก็เป็นวงคีป้า คีป้าเนี่ยหลวงพ่อก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรแล้วมันไม่ มันไปไม่ได้สักที คีป้าก็คือเล่นเล่นตามใจหลวงพ่อ เพราะพวกนี้เขาจะเรียกหลวงพ่อว่าป๋าป๋า ป๋า คีป้าก็คือคีของป๋าเนี่ยบอกเออเล่นตามที่ป๋าสั่งก็แล้วกัน นะนั่นคือที่มา แต่สุดท้ายวงคีคีป้าก็แตกวงกันอีกนะตอนนั้นสมาชิกสิบกว่าคน ก็ยังเหลือบางส่วน ที่ยังอยู่ถึงวันนี้ก็คือวงอีกา อีกาตัวดำแต่ใจมันไม่ดำ นะ ใจไม่ดำ เขาไปเล่นดนตรีเปิดหมวกตามที่ต่างๆ แมคโครโลตัส บิ๊กซี ข้างถนนมา นานหลายปี ได้สร้างความเข้าใจให้กับผู้คนได้ ได้รู้ได้เข้าใจเรื่องโรคเอดส์ นะ ผู้ที่เข้าใจแล้วก็ก็ช่วยสนับสนุน แต่ที่งดงามก็คือจิตใจของพวกเขาก็เหมือนหลวงพ่อก็คือเป็นผู้ให้แบ่งปัน มีผู้คนทำบุญมาเขาก็ส่งต่อบุญเลี้ยงน้องๆก็คือลูกหลวงพ่อเนี่ย อีกมากมายที่ยังไม่โตนะยังพึ่งพาตัวเองไม่ได้ อันนี้ก็คือคุณงามความดีของเขา และเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้ ทั้งหมดแทบทั้งหมดเลยเป็นเรื่องจริง ปัญหาเรื่องความรักปัญหาเรื่องยาเสพติดปัญหาเรื่องความ เกียดค้านความแตกแยกอะไรนี่มันมีทุกอย่างเป็นเรื่องจริงหมดเลย แต่เราจะเห็นได้ว่าทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นนั้น เราแก้ปัญหาได้ด้วย ความรักทั้งหมดเลย ถ้าหากว่าเรามีความรัก และ ความอดทน แต่เป็นภาษาพระก็เรียกว่ามีทั้งเมตตาและก็ขันติสองอย่างนี้เป็นบารมีนะ เราก็สามารถช่วยให้ชีวิตเขาพ้น พ้นจาก จะเรียกว่าภัยพิบัติต่างๆในชีวิตของเขาได้ เพราะถ้าไม่มี ความรัก ไม่มีการให้อภัยให้โอกาส เด็กๆเหล่านี้เราลองนึกดูนะว่าเขาจะเป็นยังไงนะ บางจังหวะเนี่ย เขาเดินผิดพลาด เขาต้องการโอกาส นอกจากนั้นก็คือต้องการกำลังใจ แต่พวกเราทุกคนก็คงปรารถนาที่จะให้อีกา บิน บินไปให้ไกล หลวงพ่อชอบอยู่ประโยคหนึ่ง ถึงพวกเขาจะไม่ใช่หงส์เนี่ยแต่เขาจะเป็นอีกา ที่ จะบินให้สูงไม่แพ้หงส์ สรุปแล้วทุกอย่างก็คืออยู่ที่หัวใจของพวกเขา ท่านพวกเราก็ สมควรที่จะร่วมกัน ให้กำลังใจ ตอนนี้คือเขาต้องการกำลังใจเท่านั้นเอง เพราะตอนนี้อีกาแข็งแรงแล้ว แต่ปีกก็แข็ง ขาก็แข็ง นะแต่ไม่รู้ว่าดวงจะแข็งหรือเปล่า นะก็อยู่ที่พวกเราด้วยนะ ท้ายที่สุดก็ต้องขออนุโมทนานะบุญกุศลหลายคนทำมาแล้วกับหลวงพ่อเดินมาก็ทำบุญ บุญกุศลที่เราได้ร่วมกันบำเพ็ญแล้วก็ขอให้เป็นพระปัจจัยเกื้อกูลแก่สุขภาพพลามัยของทุกคนให้แข็งแรง บุญที่หลวงพ่อมีก็ขอเผื่อแผ่ปกป้องคุ้มครอง ญาติโยมและลูกหลานให้แคล้วคลาดจากภัยและอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอกราบอาราธนาคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดดลบันดาล ประทานพรด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติแก่ญาติโยมศรัทธาสาธุชน โดยทั่วทั่วกันทุกคนทุกคนเทอญ
ขอให้ทุกท่านช่วยกันเปล่งสาธุการสาธุสามครั้งครับพี่พี่พี่